ศูนย์กลางที่ตั้ง อาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่ในพื้นที่ราบตอนกลางบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบนและลำน้ำสาขา ปัจจัยที่ส่งเสริมให้อาณาจักรสุโขทัยเป็นผู้นำคนไทยอยู่ในระยะหนึ่งคือ 1. ทำเลที่ตั้ง ดินแดนที่ร่วมกันเป็นอาณาจักรสุโขทัยเป็นชุมทางการค้า 2. ความสามัคคีของคนไทย เช่น กรณีที่พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวร่วมมือกันขับไล่ขอมสบาดโขลนลำพงได้สำเร็จ 3. ความสามารถของผู้นำ 4. การเสื่อมอำนาจของเขมร 5. การสร้างสัมพันธ์กับจีน
ด้านการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัยจะมีลักษณะเป็นการกระจายอำนาจบริหารจากส่วนกลาง คือ ราชธานีไปยังหัวเมืองต่างๆ และมีการแต่งตั้งเจ้าเมืองปกครองดูแลหัวเมืองเหล่านั้นโดยการแบ่งการปกครองออกเป็นสี่ชั้น คือ 1. เมืองหลวงหรือราชธานี อาณาจักรสุโขทัยมีกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งราชธานีเป็นศูนย์กลางทางการปกครอง ศาสนา วัฒนธรรม ศิลปะ และขนบธรรมเนียมประเพณีทั้งปวง พระมหากษัตริย์ทรงปกครอง 2. เมืองลูกหลวง เป็นเมืองหน้าด่าน เรียกอีกอย่างว่าหัวเมืองชั้นใน ตั้งอยู่รอบราชธานีทั้งสี่ทิศ ทิศเหนือ ได้แก่ เมืองศรีสัชนาลัย ทิศเหนือ ได้แก่ เมืองสองแคว ทิศใต้ ได้แก่ เมืองสระหลวง ทิศตะวันตก ได้แก่ เมืองนครชุม เมืองลูกหลวงเป็นเมืองที่เจ้านายเชื้อพระวงศ์ได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครอง ส่วนเมืองศรีสัชนาลัยเป็นเมืองลูกหลวงที่มีฐานะเป็นเมืองอุปราชตลอดสมัยสุโขทัย 3. เมืองพระยามหานคร เป็นหัวเมืองชั้นนอก เมืองลูกหลวงพระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งผู้ที่เหมาะสมและมีความสามารถไปปกครองและดูแลเมืองเหล่านี้ 4. เมืองประเทศราช เมืองประเทศราช เมืองที่อยู่นอกอาณาจักร ชาวเมืองเป็นคนต่างชาติ ยามปกติเมืองประเทศราชจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายต่อพระมหากษัตริย์สุโขทัย ยามสงครามจะต้องส่งกองทัพเข้าไปช่วย
พระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วงปกครองอาณาจักรสุโขทัย โดยมีพระมหากษัตริย์เก้าพระองค์ อันได้แก่ 1. พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ 2. พ่อขุนบานเมือง 3. พ่อขุนรามคำแหง ที่ทรงประดิษฐ์อักษรไทยที่เรียกว่าลายสือไทย เมื่อปีพุทธศักราช 1826 4. พระยาเลอไทย 5. พระยางั่วนำถุง 6. พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลิไท ที่ทรงนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วง 7. พระมหาธรรมราชาที่สอง 8. พระมหาธรรมราชาที่สาม ไสลือไทย 9. พระมหาธรรมราชาที่สี่ บรมปาล
การวางผังเมืองสุโขทัย ร่องรอยของเมืองสุโขทัยชี้ให้เห็นถึงภูมิปัญญาของผู้นำชุมชนเมืองสุโขทัยที่ได้ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้กลายเป็นสภาพที่อยู่อาศัยแบบชุมชน โดยมีการวางแผนอย่างเป็นระบบเป็นเมือง ที่มีการกล่าวถึงว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของชุมชนเมืองที่มีการวางผังเมือง และมีคูน้ำล้อมรอบเท่าที่เคยพบเห็นมาในประเทศไทย ตั้งจะเห็นได้จากแผนผังเมืองสุโขทัยที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบสม่ำเสมอ มีการจัดสร้างกำแพงเมือง ถนน ศาสนสถาน สระน้ำ และทางน้ำอย่างเป็นระบบ ลักษณะพิเศษของเมืองสุโขทัยที่สำคัญคือ การสร้างกำแพงดินสามชั้นที่เรียกว่า ตรีบูรณ์ ซึ่งเป็นลักษณะร่วมของเมืองใหญ่ๆในเขตแคว้นสุโขทัย และเมืองทางภาคเหนือในเขตแคว้นล้านนาไทย
ลักษณะชนชั้นทางสังคม 1. พระมหากษัตริย์ จัดเป็นชนชั้นปกครอง ซึ่งเป็นประมุขของประเทศ ทรงปกครองบ้านเมืองโดยยึดมั่นในหลักธรรม เป็นผู้ปกครองประเทศ และเป็นผู้นำทัพในยามเกิดสงคราม 2. เจ้านายหรือขุนนาง หมายรวมถึงพระราชวงศ์ทั้งหมด ซึ่งเป็นชนชั้นปกครอง มีส่วนร่วมในการปกครอง แต่ไม่มีอำนาจตัดสินใจใดๆ 3. พระสงฆ์ จัดเป็นชนชั้นปกครอง เป็นผู้สืบทอดและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำหน้าที่อบรมสั่งสอนประชาชนให้มีศีลธรรม โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง 4. ไพร่หรือประชาชน เป็นชนกลุ่มใหญ่ของสังคม จัดเป็นชนชั้นถูกปกครอง อยู่ภายใต้การควบคุมของขุนนาง ตามพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์
ความเจริญรุ่งเรืองในสมัยสุโขทัย 1. เกษตรกรรม ประชาชนของอาณาจักรสุโขทัยส่วนใหญ่มักประกอบอาชีพด้านการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ พืชที่ปลูกส่วนมากคือข้าว รองมาเป็นผลไม้ เช่น มะม่วง มะขาม มะพร้าว หมากพลู เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ทำการเพาะปลูกมีลักษณะเป็นแอ่งที่ราบสลับกับที่ดอน และมีเทือกเขาเตี้ยๆกระจายอยู่ตามเขตที่ราบ เมื่อถึงหน้าแล้งน้ำก็จะแห้ง จึงมีการสร้างระบบชลประทานเพื่อการเกษตรขึ้นมาทั้งบริเวณที่ทำนบกั้นหรือที่เรียกว่าทำนบพระร่วงหรือสลีดพง รวมถึงตระพัง
2. การค้าขาย การค้าขายภายในประเทศมีการสนับสนุนความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าภายในประเทศดังนี้ 1. การงดเว้นไม่เก็บภาษีผ่านด่าน 2. การจัดให้มีตลาดการค้าเรียกว่าตลาดประสาน เพื่อให้ประชาชนติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน 3. การจัดให้มีถนนเป็นเส้นทางคมนาคมทางบก ถนนสายสำคัญมีชื่อเรียกว่าถนนพระร่วง 4. การขุดสระน้ำขนาดใหญ่ตามเมืองต่างๆ เรียกว่าตระพัง 5. การใช้เงินตราเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าเรียกว่าเงินพดด้วง ทำจากโลหะเงิน และรวมทั้งใช้เงินเบี้ยทำจากเปลือกหอย การค้าขายกับต่างประเทศมีดังนี้ 1. สินค้าที่ขายส่งต่างประเทศส่วนใหญ่เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกว่าสังคโลก 2. มีการติดต่อค้าขายกับอินเดีย เปอร์เซีย อาหรับ จีน ญี่ปุ่น มาลายู อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ 3. การค้าเจริญรุ่งเรืองในสมัยพ่อขุนรามคำแหง เพราะจีนซึ่งเป็นคู่แข่งเกิดสงครามกลางเมือง เกิดความอดอยาก และมีโรคระบาด 4. สินค้าส่งออกที่สำคัญ ได้แก่ เครื่องสังคโลก หนังสัตว์ ไม้หอม งาช้าง นอแรด ของป่า ส่วนสินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ ผ้าไหม แพร เครื่องเหล็ก อาวุธต่างๆ
เส้นทางการค้าขายที่สำคัญ เส้นทางการค้าทางบกมี 3 เส้นทางสำคัญดังนี้ 1. สุโขทัย ตาก มอตมะ เดินทางระหว่างสุโขทัยกับหงสาวดี 2. สุโขทัย เพชรบุรี กุยบุรี มะลิ ตะนาวศรี 3. สุโขทัย ตาก ลำพูน เชียงใหม่ เส้นทางการค้าทางน้ำมี 4 เส้นทางสำคัญดังนี้ 1. แม่น้ำใหญ่ สู่ภาคกลางอ่าวไทย 2. แม่น้ำท่าจีน สู่อ่าวไทย 3. ทะเลแม่น้ำคลองในภาคใต้ ขนานกับชายฝั่งตั้งแต่บ้านดอน สงขลา ปัตตานี 4. คลองท่อมกระบี่ คลองพุ่มดวง สุราษฎร์ธานี
สังคมและศาสนาในสมัยสุโขทัย ด้านกฎหมาย กฎหมายสังคมสมัยสุโขทัย เป็นสังคมที่มีระเบียบแบบแผน ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับมาพร้อมกับพุทธศาสนา ทั้งที่เมื่อพระพุทธศาสนาแผ่เข้ามานั้น ได้พาลัทธิความเชื่อตามแบบศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาด้วย ซึ่งนอกจากพิธีกรรมต่างๆ แล้ว ยังมีศาสตร์ในสาขาต่างๆ เช่น ธรรมศาสตร์รวมอยู่ด้วย ปรากฏตามศิลาจารึกว่ามีกฎหมายและกระบวนการพิจารณาคดีที่จำเป็นแก่กาลสมัยดังนี้ 1. กฎหมายอาญาว่าด้วยลักษณะโจร เกี่ยวกับการลักทรัพย์ การลักพา และการฆ่าสัตว์ 2. กฎหมายแพ่งว่าด้วยลักษณะทรัพย์สินมรดก บัญญัติว่าทรัพย์สินผู้ใดย่อมตกแก่ลูกหลาน 3. กฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีความ บัญญัติให้มีตุลาการพิจารณาอคดีโดยธรรม ห้ามมิให้รับสินบนเข้าข้างใดข้างหนึ่ง 4. กฎหมายว่าด้วยลักษณะการร้องฎีกา บัญญัติว่าผู้ใดต้องการถวายฎีกาแก่พระมหากษัตริย์ ก็สามารถทำได้โดยไปสั่นกระดิ่งที่ประตูพระราชวัง พระมหากษัตริย์ทรงรับฎีกาและตัดสินคดีความด้วยพระองค์เอง
ด้านศาสนา พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงนำพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์เข้ามาเผยแพร่ในสุโขทัยจนถึงสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไท ที่ได้ทรงออกผนวชและทรงพระราชนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วง ทรงนิมนต์พระสงฆ์จากลังกาที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเข้ามาที่สุโขทัย การดำเนินชีวิตของคนในสุโขทัยจึงผูกพันอยู่กับวัด เพราะวัดเป็นศูนย์รวมกิจกรรมทางศาสนา ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี เช่น ประเพณีการบวช ประเพณีลอยกระทง เผาเทียน เล่นไฟ พระราชพิธีต่างๆ เช่น พระราชพิธีพืชมงคล จรดนั่งคันแรกนาขวัญ
ด้านศิลปกรรม สถาปัตยกรรม 1.1 สถูปเจดีย์ เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อใช้สักการะพระพุทธเจ้า รวมทั้งใช้ประดิษฐานพระมหาธาตุ เป็นยอดแหลมก่อด้วย อิฐ หิน หรือศิลาแลง มีสามรูปแบบคือ เจดีย์ทรงกลม บางทีเรียกว่า เจดีย์ทรงลังกา หรือทรงระฆังคว่ำ นิยมสร้างเจดีย์บนฐานที่ยกสูงขึ้นมาจากพื้น โดยทำเป็นฐานเรียงกันหลายชั้น เพื่อให้ประชาชนมาเดินเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น เจดีย์วัดช้างล้อม จังหวัดสุโขทัย
เจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือเจดีย์พระพุ่มข้าวบิณฑ์ บนยอดเจดีย์จะทำเป็นรูปดอกบัวตูม ส่วนฐานเจดีย์จะสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมย่อมุม เจดีย์ทรงดอกบัวตูมที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เช่น เจดีย์ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่จังหวัดสุโขทัย เจดีย์วัดตะพังเงินที่จังหวัดสุโขทัย เจดีย์แบบลังกาผสมศรีวิชัย มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมแบบศรีวิชัย และอาจมีคูหาประดิษฐานพระพุทธรูปด้วย เช่น เจดีย์วัดสระศรีที่จังหวัดสุโขทัย
วิหาร เช่น ปางมารวิชัย ปางไสยาสน์ ปางสมาน ปางสมาธิ ด้านภูมิปัญญา ได้แก่ การทำเครื่องมือเครื่องใช้เพื่อดำรงชีวิต ได้แก่ งานเหล็ก เช่น มีด ขวาน จอบ เสียม เครื่องมือทำการเพาะปลูก งานปั้น เช่น โอ่ง ไห หม้อ และจักสาน เช่น กระบุง ตะกร้า และของใช้เบ็ดเตล็ดที่ออกแบบได้
การล่มสลายของอาณาจักรสุโขทัย หลังจากพระมหาธรรมราชาที่สี่สวรรคตใน พ.ศ. 1981 ทางอยุธยาไม่ตั้งผู้ใดเป็นพระมหาธรรมราชาอีก แต่ให้ผู้ที่มีเชื้อสายราชวงศ์พระนวงศ์ปกครองเมืองพิษณุโลก ในฐานะประเทศราชของอยุธยา จนถึง พ.ศ. 2006 สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งมีเชื้อสายราชวงศ์พระลาวงศ์ เสด็จไปประทับที่เมืองพิษณุโลก ถือว่าอาณาจักรสุโขทัยถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาตั้งแต่นั้น สาเหตุของการเสื่อมอำนาจ ปัจจัยภายในที่สำคัญ คือ 1. การแข่งแย่งอำนาจของผู้นำ 2. ความไม่เข้มแข็งของผู้นำ 3. การถูกตัดเส้นทางการค้าขาย ปัจจัยภายนอก การขยายอำนาจขึ้นไปทางเหนือของอาณาจักรอยุธยา โดยใช้กำลังทหาร การแทรกแซงกิจการภายใน และการสร้างความสัมพันธ์ทางเครือญาติทำให้อาณาจักรสุโขทัยอ่อนแอลงเรื่อยๆ จนสิ้นสุดลง